กับข้าวเย็นนี้ของย่านะคะทุกคนก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ น้ำพริกกะปินะคะ อันที่จริงย่าจะปอกแครอทกับ แตงกวาอีกนะคะ แต่ คงกินไม่หมดค่ะทุกคน ก็เลย เอาแค่นี้แล้วกันค่ะ ปลานี่ก็จะคนละตัวเลยนะคะ หมวยกับย่าคนละตัว แล้วก็ลูกชายกับลูกสะใภ้คนละตัว ย่าก็จะแบ่งเอาไว้ให้เขาเนาะ อีนี้ย่าก็ ข้าวคลุกก้นครกนะคะ น้ำพริกกะปินี่นะคะ ทุกคนก็จะเห็นเนาะว่าย่าไม่ได้ชิมเลยนะคะ แต่ย่า ก็มั่นใจนะคะว่ารสชาติมันจะโอเค แต่ขณะที่ตักเนี่ยย่าลองชิมแล้วนะคะว่ามันไม่เปรี้ยว แต่ อีกสักพักหนึ่งมะม่วงมันจะออกฤทธิ์นะคะ มะม่วงเปรี้ยวมากค่ะทุกคน รสชาติมันจะออกมาพอดีกลมกล่อมค่ะ ถ้าใคร ไม่กินเผ็ดก็ขออภัยด้วยนะคะ ย่าก็ ใส่พริกไปครึ่งสวนค่ะทุกคน แล้วก็มีแก้วมังกรด้วยนะคะ วันนี้ก็มีผลไม้เป็นแก้วมังกรด้วย ใครสนใจก็มาทานกับย่าได้นะคะทุกคน ทุกคนคะมาดูวิธีการทำของย่ากันนะคะ นี่นะคะปลาที่ซื้อมานะคะ100นะคะ ได้9ตัวเลยค่ะทุกคน ได้9ตัวเลยนะคะย่าก็จะทอด4ตัววันนี้นะคะ คนละตัวค่ะ หมวยย่า แล้วก็ลูกชายลูกสะใภ้นะคะ อันนี้ก็จะตำน้ำพริกกะปินะคะ ปลามันใหญ่กว่ากระทะค่ะทุกคน กระทะมันเล็ก ทอดจน <coughs> ย่าก็จะกินปลากรอบๆนะคะทุกคน ถ้ามันนิ่มๆย่าก็จะกินไม่ค่อย อร่อยในความรู้สึก <laughs> ทอดปลา เสร็จแล้วก็จะไป ผัดดอกสลิดกันนะคะ ย่าก็เก็บดอกสลิดมาจากศูนย์เยอะเลยค่ะ เฮ้ยมันได้ฝนเนาะ เต็มเลยค่ะ ที่ศูนย์เขาก็กินไม่ทันกัน สองพี่น้อง นี่ย่าก็จะผัดดอกสลิดนะคะ ใช้กะทิผัดนะคะ มันหวาน เหมือนดอกสโหน่อะค่ะ ดอกสโหน่ถ้าผัดน้ำมันจะไม่หวานนะคะ มันก็จะจืดๆเนาะ แต่พอเราผัด กะทิแล้วอ่ะ มันหวานมากเลยค่ะ ถ้าไม่เชื่อลองนะคะ ลองผัด ตำน้ำพริก ผัดดอกสโหน่กินดูได้เลยนะคะ กระทะบานเลยค่ะทุกคน ตอนแรกก็กะว่าจะ ปอกแตงกวาอีก ปอกแครอทอีก ไม่เอาแล้วค่ะ แค่นี้พอ แค่นี้ก็กินไม่หมดแล้วค่ะ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะคะ ย่าก็จะแบ่งไว้ให้ส่วนหนึ่งไว้ให้ลูกชายลูกสะใภ้ มาตำน้ำพริกกันค่ะ ย่าก็ ทำง่ายๆนะคะ ซื้อมะม่วงมา ย่าก็ใช้เป็น มะม่วง แทนมะนาวนะคะทุกคน ก็มีกะปิ มีกระเทียม มีพริกขี้หนู หน้าตาก็จะประมาณนี้เลยนะคะ ย่าก็จะใส่น้ำตาลปึกนะคะทุกคน แล้วก็ผงชูรส น้ำปลาแค่นั้นเองนะคะ ใครสนใจก็ไปลองทำทานได้นะคะ ทำง่ายๆ ไม่ยุ่งยากอะไรมากมายนะคะ ถ้าจะเรื่องมากก็คือคนนะ <laughs> คนก็จะเรื่องมากนิดหน่อยเนาะ ไอ้นู่นก็ต้องอย่างนี้ ไอ้นี่ก็ต้องอย่างนั้น ปรุงรสก็ตามใจชอบของเราเลยนะคะ ย่าก็จะไม่ได้ชิมเลยนะคะ ตำโดยที่ใส่ตามใจตัวเองไปเลยอะค่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าหน้าตามันออกมาแล้วจะเป็นยังไงเนาะ ย่าสั่งกล้องมาแล้วค่ะ เอ้ย สั่งอะไรนะ ขากล้องอะค่ะ มันจะได้เห็นแบบมันหักมันงอได้เนาะ กล้องตัวนี้มันงอไม่ได้นะคะทุกคน ก็เลยได้เท่านี้เองอะค่ะ เดี๋ยวกำลังสั่งอยู่นะคะ ยังไม่มาเลย เดี๋ยวก็จะ น้ำตาลปึกนี่ย่าก็ใช้ครึ่งหนึ่งนะคะ แช่ตู้เย็นไว้มันแข็งค่ะทุกคน น้ำตาลมันแข็งนะคะ เราก็เลยต้องตำให้มันละเอียดก่อน มันจะได้เข้ากับกะปิแล้วก็มะม่วงเนาะ ย่าก็จะใส่มะม่วงหลังสุดนะคะ เพราะว่ามะม่วงเนี่ยสับไว้แล้วนะคะ ถ้าเราไปกินน้ำพริกกะปิตลาดมันก็จะมีแต่น้ำนะคะทุกคน เพราะว่ากะปิก็แพงเนาะ แล้วเขาขายในราคา 10 บาท 20 บาท มันก็ ถ้าไม่เติมน้ำเข้าไปเราก็มันก็ไม่ได้กำไรอะค่ะ เขาก็ต้องเติมน้ำ เป็นธรรมดาของพ่อค้าเนาะ แต่ย่าจะไม่ได้เติมเลยนะคะ เติมแต่น้ำปลานะคะ น้ำปลาผงชูรสแค่นั้นจบ ครบสูตรนะคะ แค่นี้ก็เรียบร้อยนะคะทุกคน ใครเข้ามาก็อย่าลืมนะคะ ช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจให้ย่าสักหนึ่งไลค์หนึ่งเลิฟนะคะ คลิปนี้ก็จะยาวสักหน่อยนะคะ 12 นาทีกว่าๆค่ะทุกคน V3 กำลัง ดูคลิปให้เพื่อนอยู่นะคะ ได้แล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวเราก็จะมาดูกันเนาะว่าหน้าตา น้ำพริกกะปิของย่าหน้าตาเป็นยังไง ทั้งกะปิทั้งพริกทั้งกระเทียมทั้งมะม่วงยังได้แค่ถ้วยเดียวนะคะทุกคน แล้วลองคิดดูถ้าเราไปซื้อเขากินน่ะ มัน จะมีแต่น้ำเนาะ แต่มันก็ได้อยู่ตรงรสชาตินะคะ รสชาติมันก็คือน้ำพริกกะปินะคะ แต่ เนื้อกะปิเนื้อเครื่องเนี่ย มันแทบไม่มีนะคะ นี่ ต้องของย่านี่ จัดหนักจัดเต็มนะคะทุกคน แต่ถ้าใครไม่กินเผ็ดนะคะ ก็ขออภัยด้วยนะคะ เพราะย่าจะ ใส่พริกไปเยอะอยู่พอสมควรค่ะ พริกบ้านนอกเนาะถูก <laughs> ไม่ได้ซื้อพริกตลาดใส่ใหญ่เลยค่ะทุกคน
กับข้าวเย็นนี้ของย่านะคะทุกคนก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ น้ำพริกกะปินะคะ อันที่จริงย่าจะปอกแครอทกับ แตงกวาอีกนะคะ แต่ คงกินไม่หมดค่ะทุกคน ก็เลย เอาแค่นี้แล้วกันค่ะ ปลานี่ก็จะคนละตัวเลยนะคะ หมวยกับย่าคนละตัว แล้วก็ลูกชายกับลูกสะใภ้คนละตัว ย่าก็จะแบ่งเอาไว้ให้เขาเนาะ อีนี้ย่าก็ ข้าวคลุกก้นครกนะคะ น้ำพริกกะปินี่นะคะ ทุกคนก็จะเห็นเนาะว่าย่าไม่ได้ชิมเลยนะคะ แต่ย่า
ก็มั่นใจนะคะว่ารสชาติมันจะโอเค แต่ขณะที่ตักเนี่ยย่าลองชิมแล้วนะคะว่ามันไม่เปรี้ยว แต่ อีกสักพักหนึ่งมะม่วงมันจะออกฤทธิ์นะคะ มะม่วงเปรี้ยวมากค่ะทุกคน รสชาติมันจะออกมาพอดีกลมกล่อมค่ะ ถ้าใคร ไม่กินเผ็ดก็ขออภัยด้วยนะคะ ย่าก็ ใส่พริกไปครึ่งสวนค่ะทุกคน แล้วก็มีแก้วมังกรด้วยนะคะ วันนี้ก็มีผลไม้เป็นแก้วมังกรด้วย ใครสนใจก็มาทานกับย่าได้นะคะทุกคน